ไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยน
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุด
ไม่ลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไงอีเดือน
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมลูก ไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก แม่รอดาวนะลูก แล้วพ่อล่ะลูก พ่อเสือดำล่ะลูก พ่ออยู่ไหน
พ่อตายแล้วแม่
พูดสั้นๆว่าพ่อตายแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยว พ่อ พ่อสัญญากับแม่แล้ว ว่าพ่อจะกลับมาหาแม่ พ่อพ่อสัญญากับแม่แล้ว ทำไม ทำไม ทำไมพ่อไม่กลับมาหาแม่ พ่อ ว่าจะพ่อเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพ่อจะกลับมาหาแม่นะ
แม่
ทำไม
แม่ฟังฉันนะแม่ พ่อไม่อยู่กับพวกเราแล้วนะแม่ ต่อจากนี้ไป แม่จะต้องมาเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อนะ ฉันเอาชุดสีดำมาให้แม่เปลี่ยนแล้ว แม่ไปเปลี่ยนชุด แล้วมาเป็นหัวหน้าโจร แทนพ่อนะ
เดี๋ยว
พ่อบอกกับฉัน ว่ามีแค่แม่คนเดียวเท่านั้น ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้แทนพ่อได้ ฉันขอร้องนะแม่ แม่รีบไปเปลี่ยนชุดเถอะนะ
เดี๋ยวฟังแม่เดี๋ยวฟังแม่นะลูก
นะแม่ นะแม่
เดี๋ยวเห็นไหม เราไม่เหลือใครแล้ว เราไม่เหลือใครแล้วนะลูก เราเหลือกันแค่สองคนแม่ลูกแล้ว แม่ขอ ขอให้ดาวเลิกเป็นโจรเพื่อแม่จะได้ไหมลูก เราไปใช้ชีวิต ตามประสาแม่ลูก ทำไรไถนาก็ได้ แม่ไม่อยากสูญเสียใครไปอีกแล้ว นะลูกนะ
แม่
นะลูกแม่ขอร้องเลิกเป็นโจรนะลูก
แต่เราไม่ได้มีกันแค่สองคนนะแม่ ลูกน้องเรา อีกตั้งร้อยชีวิต เขาจะอยู่กันยังไงล่ะแม่
ดาว
แม่รีบไปเปลี่ยนชุดนะนะ ทุกคนรอแม่อยู่นะแม่
ตา
ฉันขอร้องนะแม่
อย่าฟังแม่ ต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง มีพบก็ต้องหนีจาก ลูกเอ๋ย ถ้าเราเป็นโจร เมื่อไหร่ชีวิตเราจะมีความสุขล่ะลูก ลาก่อเวรสร้างกรรมได้แล้วนะลูกนะ ถ้าแม่เสียดาวไปอีกคนหนึ่งแล้วแม่จะทำยังไง ไม่ลูกเราเลิกเป็นโจรเถอะนะลูกนะแม่ขอร้อง นะ
ไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยน
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุด
ไม่ลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไงอีเดือน แม่ควรจะช่วยสืบสานจงช่วยจัดการ ช่วยแก้
ตั้งสติสิลูก
ยืดชุดดำ รีบใส่เถอะแม่ อย่ามัวเล่นแง่ วุ่นงาน
ตั้งสติสิลูก
เห็นไหม ว่าพ่อ ยอมพลีเขาตายเป็นผี ถูกเผา เขายอมแลกเพื่อเรา จงเลิกซึมเศร้า ฟุ้งซ่าน
เจ้าเสียพ่อเพื่อนผูกแม่ไม่อยากเสียลูกไปเลย โอ้เจ้าดาวลูกเอ๋ย กลับจับมาเกย มาเกิน
เราต้องเป็นเจ้า แห่งโจร
แม่ขอหลุดพ้น นิพพาน
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด แล้วมาเป็นหัวหน้าโจร
แม่ไม่เปลี่ยนแล้วแม่ไม่
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ไม่
ไม่เปลี่ยนจะได้เหรอแล้วมึงจะอยู่อะไร
อ้าว
ด้วยความหน้ามืดตามัว เจ้าดาวหวังจะทำร้ายผู้เป็นแม่ของตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เราแม่ ลูก
แม่
เราตั้งสติสิลูก
แม่
เราตั้งสติ
แม่ฉันขอโทษแม่
ดาว
ฉันทำไม่ได้แม่
จำพ่อเอาไว้นะลูก คนที่จะดูแลซ่องโจร ต่อจากพ่อได้
พ่อ
นั่นคือแม่ของเองดวงเดือน คนที่จะดูแลซ่องโจรและทุกคนได้ นั่นคือแม่ของเองดวงเดือน
โอ้จะรู้แล้วจะรู้แล้ว
แก้แค้นให้พ่อด้วยดาว
จะจะแก้แค้นให้พ่อเลยแม่พ่อจะแก้แค้นให้พ่อ พ่อ
เอาเฮ้ย
ส่วนกระสายเจ้าดาวได้ยินเสียงของพ่อขอร้อง
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดดำแล้วเป็นหัวหน้าโจร แต่ถ้ามึงไม่เปลี่ยนชุดไง บอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ดาว
แม่
แก้แค้นขุนเดชให้พ่อด้วย แก้แค้นไอ้ขุนเดชให้พ่อด้วยดาว
จะแก้แค้นยังไงพ่อ จะแก้แค้นได้พ่อ ไอ้คุณเดช ไอ้คุณเดช ไอ้คุณเดช